เฮ้ยเราถึงแล้วโอ้เราหาทางกระโดดกลับเข้าเมืองไหมแค่นี้เราก็ชนะไปแล้วปะวะเนี่ยตรงนี้น่าจะโดดกลับเข้าเมืองได้นะไป
แล้วทำไมเราโดนกำแพงที่มองไม่เห็น
ทำไม มันมีกำแพงใสอยู่วะไอ้เหี้ยเว้ยวินิตตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย
ไม่อยากให้เรากลับขนาดนั้นเลย
ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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  speedrun speedrun speedrun
Easy easy
เออมันต้องห้ามโดดด้วยพี่เข้าใจแล้วฟุกพี่เข้าใจแล้ว
ใช่ใช่ใครโดนชนโดนตอก
เดี๋ยวจะตก
กูไม่ได้โดนชนกูตก
กูติดในรูช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยโกเบนเอาอะไรกูขึ้นไม่ได้
โกไม่
เออขึ้นมา
เอามาเลย
ใครโดนเส้นส้นโดนตอก
เอารีบเกินแล้ว
ไอ้เดี๋ยวกูไม่ได้โดนนะเว้ย
ฟุกโดนเอง ไป
ไปแล้ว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 
แล้วนี่คือเรควียมไงล่ะ
ไปไหนอ่ะ
ข้างล่างนั่นเหรอข้างล่างปะอ๋อนี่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 
นี่ไหนอ๋อ
ฮันเตอร์โหลด checkpoint ดีปะ
ไม่หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยถึงพื้นก่อนชนะครับ เฮ้ย
เดี๋ยวฟุกยังไม่ถึง
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุน
เอามันหมุนด้วยนี่แกได้ checkpoint สมใจ
เฮ้ยชุบชุบชุบเฮ้ยเยี่ยมหยุดดึงนี่ดิ เป็นอะไร อันนี้มันต้องกระโดดมันต้องกระโดดมันต้องกระโดดนี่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 
อีดีดีอีดี
วิ่ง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 
โดด
โดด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 
โดด
เออ easy easy
อันนี้หมุนไหม
Easy ว่ะ
easy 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 let's go อุ้ยใคร
<laughs> ไม่เกี่ยว
ทำไมโซ่มันดึงกลับอย่างนั้นวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ลม
โหลลมพัด
ดูก่อนพี่
ใครมาตั้งพัดลมแบบนี้เนี่ยเอ้ยทำไมไม่โดดกันเป็นอะไร
ลมพัด เดี๋ยวเนี่ย ไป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 
เฮ้ย
มีคนตกมีคนตก
วิ่งสิเฮ้ย เดินทำไม
ดึงไว้ให้อยู่ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่มีผมล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่ถึงไม่มีผมก็หัวล้านไง
ไม่ไม่จบ
อย่าล่วงนะ
แล้ว
ตรงนี้อันนี้แบบทีละคนไหม เดี๋ยวดิ
นั่นสิ
อ๋อพี่ก่อนนะพี่ก่อนนะ
อันนี้ โอเค
ฮันเตอร์
เอา
อีดี
โดนดึงอ่ะ
ฮันเตอร์กูบอกว่ากูก่อนไงไอ้สัส มึงเป็นหัวโซ่ไหมวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วไอ้เหี้ยใครมันวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้ชื่อเขียวอะพี่ต่อยแม่งดี
ไม่ยืนหาพ่อ
โอ้ยวิ่งเลย
วิ่ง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  ใครโดดตกเป็นเกย์
กระโดดกระโดดตามพัดลมมาเย้ยไข่ด้วงวะโอ้แค่นี้ก็ร่วง
เออโคตรกระจอก
งบน้อยเหรอทำไมต้องสร้างทางให้มันเล็ก
ขวาร้ายซ้ายดีว่ะพี่
มันไปทางนั้นได้ที่ไหนแล้วมันเป็นแค่พอป
ไม่อยากขี่มันขี่ได้พี่
อ่า
ขี่ได้เหรอจริงเหรอ
ไม่ได้แล้วพี่มันขี่ได้เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อไหมว่ามันขี่ได้เชื่อไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี่ได้ด้วยเหรอ
ไม่เชื่อขี่ได้จริงวะไม่ขี่ทำไมอ่ะ
พวกไม่มีใบขับขี่
ปุ๊บ
เดี๋ยวนะไอ้รถเหนือบนี้นี่มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอของจริงอะ
เฮ้ย easy
แค่นั้นแหละ
สุโกย หุยหุยฟุกดูการก่อสร้างข้างหน้าดิฟุกมันคือสิ่งที่คนสร้างได้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าตกดิอย่าตกกันดิครับอย่าตกกันดิครับน้องๆโอ
ตกไปแล้ว
้
กูอยู่ตรงกลางกูโดนดึงจากทั้งสองฝั่งกูเลือกอะไรได้บ้างกูเป็นคนตรงกลางไอ้เหี้ย
โอ้
สวิตฮันเตอร์สวิต
โอ้ยกูโดนดึงทั้งสองด้าน
ไอ้ดึงทำไม
ไม่จริงๆมันโดดไม่ติด
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันโอเคไหมโอเคไหมพี่
พี่จะนับนะพี่จะนับ 1 2 3 1 2
โอเคนับนับนับ
ตกแล้วอ่ะ
3 เอ้ย
กู เดี๋ยวโดนตีตูดนะเดี๋ยวจะเอากบไปปล่อยในห้อง
ไม่
กูโดนดึงอีกรอบ
เร็ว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  เร็วดิเอา
มันห้ามตกเลยอ่ะ
hunter มันยากขนาดนั้นเลยนะตรงนี้เนี่ย
กูเป็นคนตรงกลางกูเลือกอะไรได้บ้างไอ้อี
โดดพร้อมกันเว้ยแล้วมันจะไปได้จริงๆนะ นี่ไงแต่กูว่าแล้วมันต้องมีคนที่แบบกูโดดเลย
อะ
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเกมสามัคคี สามัคคีคือพังเฮีย
เครียดแล้วเครียดแล้ว
กูอยาก refund เกมเฮียนี่ทิ้งแล้วเฮีย
เครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว
ตรงนี้มันยากอ่ะ
2,000 years later.
กูอยากอยู่กับพวกมึงแล้ว
มาทันครับผม
อยากเลิกคบพวกมึงทุกคนแล้วกูตกแล้วเริ่มใหม่ไอ้สัตว์เริ่มใหม่เราอย่ายื้อเฮ้ยห้ามตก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 
ใครตกเป็นเกย์
ห้ามตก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 ว้าวว้าวว้าว
อี
ขอ
ว้าว
กูจะเข้ารูกูจะเข้ารู กูจะเข้ารู กูจะเข้ารูแล้วกูขึ้นมาทำอะไร
เดี๋ยวทำไมตัวมึงเด้งได้
วนขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้
ไอ้ถ้าไปเริ่มวิ่งจากตรงเมื่อกี้ใหม่นะไอ้สัส
บอกไม่ได้
กูจะเข้าวิ่ง กูจะเข้าทุกคน ก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็
อ่ะอันเนี้ยต้องโดดละ
เฮ้ยมันต้องโดดว่ะ
เตรียมนะเตรียมนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โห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 รี
อุ้ย โดดแบบครั้งแรกว่ะ
checkpoint รี checkpoint อย่าไปเกิดตรงเมื่อกี้นะ ไหนๆเราก็อยู่ในนรกกันแล้ว ถ้างั้นก็ขอพูดถึง skin ฟรีผีเปรตของฮีโร่ใน ROV เลยละกัน สามารถเข้าเกมไปเล่นกิจกรรมและรับ skin ใหม่ของฮีโร่ Ybneth skin ผีเปรตได้ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนนี้นะครับ และยังสามารถลุ้นรับหมวกและเสื้อสุด Exclusive ใน live stream ROV X The Ghost ได้วันศุกร์ที่ 13 กันยานี้เลยนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะฮะ
โอเค
เออ
โอ้
โอ
โอ้เค
ค่อยๆเดิน
เราแค่ไม่ต้องโดดไว้ตรงเนี้ยเราแค่ไม่ต้องโดดเนี่ยเราแค่เดินเฉียงเฉียงนิดนึงเฉียงเฉียงนิดนึงจึ๊กกึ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 ก
นะ แต่นะพร้อมพร้อมนะทุกคน
กึก
อ่ะพร้อม
พร้อมนะ
กึยกึกกึย
พร้อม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 
หนึ่ง สองสาม
เอ้า
มาแล้วนี่คุณเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยสองคนนั้นอ่ะสู้ๆนะ
ไหวไหว ไหว
สู้ๆสู้ๆสู้
ไหวไหว
เออ
สู้
เอ๊ะ
เออ
เอาสามัคคีคือพลัง
ถ้าไม่มี checkpoint ได้เฮียกูว่าตอนนี้ยังไม่พ้น 1,000 เมตรด้วยซ้ำ
เสียงว่าเสียงไม่อยู่ไกลไหมโมเสกกูเหนื่อยอะไร
เฮ้ยพี่สีชมพูสีชมพูสีชมพู
เดี๋ยวพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวพูดอะไร
สีชมพูสีชมพู
อุ้ยไปเลยเฮ้ยขยะไอ้
กูเดินติดกูเป็นคนตรงกลางกู
ขยะ ไปใช้ใจใช้ใจใช้ใจวิ่งใช้ใจวิ่ง
ได้ใช้ได้
ใช้ใจวิ่งใช้ใจวิ่งใช้ใจวิ่ง
อ่ะตกแล้ว
อ่ะพุกพุกพุกอย่า อย่าพุก
ปั๊บอย่าดึงปั๊บอย่าดึง
ไปเลยฮุกเชื่อมั่น แบกฟุกแบกฟุกไป
ติดกูติดกูติดกูติดไปด้วย
ว้าย
ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นโกเมนเอามาไหนไอ้
easy ป่ะ ใครโดนชมไปที
เอ้ยมันมีช่องว่าง
ไอ้ไอ้
ตรงไหนมันหยุดได้
ตรงนั้นน่ะเออตรงนี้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 หยุดได้ตรงนี้หยุดได้
วิ่งดิวิ่ง ใครหยุดไปเก
เฮ้ย มีแบบ นี้ด้วยเหรอ
If you like you something that you know
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาเบาฟิวดิอีโอที่เหลือกูคนเดียวโอ้ยโอ้ยก่อนโอ้ยโอ้ยก่อนไม่ได้
อย่าไปยืนเบียดกันตรงนั้นดิ
โอ้ย
เกมมันไม่มีเบียดกันพี่มันยืนทับกันได้
อย่าไปยืนเบียดกัน ไปยืนทำกันได้เหรอแล้วมึงเห็นไหมว่ามึงตกเพราะอะไร
ยืนทับกันไม่ได้ไอ้เหี้ยไหม มึงบอกทับกันได้ไอ้เหี้ย
ฟาร์มดึง
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกูดึงไม่ได้ กูต้องเดินด้วยเดี๋ยวไอ้เหี้ยทำไมกูตก มันมีคนปีนแม่งกูก็เลยตกเลยเฮ้ยเนี่ยเราก็แค่ขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวกลับมา
ขึ้นไปมาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ โม่ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
โอเซ่โอเซ่ทำดีโอเซ่ทำดีต้องทำดีเร็วเร็วดึงกูขึ้นไป
ไม่รู้เด้งไปเด้งมา
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่เฮ้ยเคยเล่นไอ้นี่เปล่า
โอ้โห
พอไกล
ไม่ใช่บอก
โอเค
เกมคู่รักอะไอ
ไม่มีคู่รักอะพี่
อันนี้คือเราไม่ลงไปโลกมนุษย์แต่เราจะขึ้นสวรรค์เลยใช่ไหมเราก็เลยยังไปต่อเนี่ย
ใช่
ใช่พี่
ใช่
เข้าใจละ
โอ้
เฮ้ยดูเหมือนจะมีหมดเวลา
ฮะ อ๋อมันต้อง
เราไม่ได้หมดเวลามันต้องเหยียบค้างไว้
แล้วเราจะไม่หนีเหรอ เราจะกลับนรกเหรอ
ไม่ได้พี่ผมไม่อยากเห็นโอ้ผมอยู่ท่านสีแดงโอ้ไม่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 แล้ว
เอา ร้อน ร้อน
แล้ว
โวยวายสิโวยวายอีก
อ่าสดชื่น
เราต้องอันนี้ต้องไปเร็วต้องไปเร็ว
อันนี้ทำต้องยืนค้างไว้วะอันนี้ทำต้องยืนค้างไว้ทำ
ไม่อันนี้มันต้องอยู่พี่แล้วอีกคนนึงก็เหยียบอีกคนนึงอ่ะ
เห็นปะมันต้องเหยียบ
อ๋อ
โอเคโอเค
ต้องไปทีละคนอ่ะ
โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละ โอเคพี่แค่ต้องรอให้หมด
เฮ้ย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 นี่โมเสมึงรีบหาพ่อ
อีเดบายที่เดโ
เอากระโดด
พี่พากูโดดก็พี่พากูโดดกูรู้ทำไงโดดตามดิ
ด กูผิดทำไมโทษกูอะ ยังไงอยู่ตรงนั้นเองไม่ไกลมากหรอก
ข้าวมันตก
อย่าได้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  มา
สตรงสติ
ไม่
เฮ้ย
หาย
แวะทักทายห้องนี้เหรอ
ได้เลย
สวัสดีฮะ
โลเหี้ย ใครอยู่เปล่า
สวัสดีฮะ
Sing for the tear
เอ้
Sing with me sing for
ยโดด เลย
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
the sing when it
ไปเลยทุกคน
พี่ฟางสนุกไหม
สนุกมาก
ฟังตัวพัดมาเลย
ตัวโมเสสมันยืดเลยเมื่อกี้
ไม่มัน
มัน หยุดดิกูไม่ได้เท้าไม่ได้แตะพื้น
พี่ฟาร์มอยู่หน้าเธอมันอยู่ตรงนี้
ไอ้เชี่ยมันมีคนตัวม่วงๆรีบชิบหายเลยสัส
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจบเกมไปความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแน่นอนนะคะจริงเหรอตอนนี้
กูไม่ไหวเลย
เอา
จะต่อยกันอยู่แล้ว
อยาก
ไอ้ทุกคนเราว่าเราน่าจะต้องนัดเจอกันหน่อยวะ ถามว่า
ทำไมอ่ะพี่
เจอกันทำไมกูอยากชกหน้าพวกมึง
ดึงกู
ไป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  ไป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  ไอ้ อู้ โกเบเอามาได้
โมเมนต์เอามาได้
เอามาได้
ทุกคนเคยเป็น
เฮ้ย
วู้ฮู
เด้ง้
ลีเลย
เออ
เออกูโดดไม่ไปอ่ะ
โกเบนเอามาได้
นี่ก็ดึงกูอะฮันเตอร์ไม่รู้
ใจเย็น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 
ใจเย็นอะไร
ขึ้นไปหมดก่อน
ไอ้โดดติดเป็นอะไรเป็นอะไรเฮ้ยมาดิเฮ้ยเอ้าไอ้นี่ตกไอ้
กูอยากกลับนรกแล้วเฮีย
อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีพวกมึง
เราไปได้สัก 1,500 ค่อยพักกันก่อนไหม
เฮ้ยฟุกไหวหรือเปล่า
ไหว
เอาไหวที่ฟุกไหวหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งนะโอเค
พี่เรา
ไหวหรือเปล่า ไหว นิดนึงนิดนึง
เดียว
เดี๋ยวพี่เพิ่ง
นิดนึง
รู้
รีบไปรอฟุกก่อน
ฟุกเขาไหวไม่ได้ยินเหรอ
ไหว
ไม่ได้ยินเหรอฟุกเขาไหว
ทำไม
อ๋อนี่ต้องทำ
ตัวเกาะลอยเลย
ไม่ต้องนี่ไงเราไปเลยเราจำได้เราจำได้ไปไปไป
ไม่กดเก็บ
เนี่ยเดี๋ยวนะผม
เดี๋ยว
จำ
ด่วน
จำต้นไม้จำต้นไม้
ได้เราจำได้เราจำได้เราจำได้จำได้
โอเคจำได้จำได้จำได้
จำได้
จำได้จำได้จำได้
ไอ้ก็แค่ตรงไปใช่ไหมยัง
เออ
พี่วนรอบมัน
โค้งตรงนี้โค้งตรงนี้โค้งตรงนี้ นี่
พี่ตรงนี้แล้วก็ตรงไป
เราโค้งตรงนี้โค้งตรงนี้
เดี๋ยวกูขอดึง
เดี๋ยวเอาเขาขึ้น
ยังไม่ได้ขึ้น
ฟุกก่อนได้ไหม
มาก่อนสิ
เลย
กูขอดึงฟุกก่อนได้ไหมไอ้พวกเหี้ย
เอาเขาขึ้นมาก่อน
ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะเราก็ตรงยาว
ตรงนี้ กูยืนรอกูยืนรอเผื่อพวกมึง
เฮ้ย
ขึ้นไป
โอ้จู่ๆมือก็หนักจังเลยโอ้ปล่อยดีไหมนะ
โอเค
ลิกกดลีเลยเลยไหม
อย่าขอโทษ อ่ะโดดพี่
อ๋อ
อ๋อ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 
พี่ไม่ใช่โดดลงไปดิ
โอ้โห
ไม่ใช่กระโดดแบบนี้
โอ้ย
ทำไมคอนเตอร์ตัวหนักอย่างคนเดียว
อยู่แล้วธรรมดาแบกไว้อยู่ไงแผ่นหลังของทุกคนน่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไป ไปเออ
รอมา
อย่าเพิ่งไป ตกกันเถอะ
อุ้ยดึงมาไม่ถึง
ไปไหนอะไปไหนอะ
ขบวนขบวนใจเย็นเย็น
หายใจลึกๆฟุกหายใจลึก
ไม่รู้ว่ามันกระโดดได้
พี่เข้าใจว่าบุกไหว น่าจะต้องหมุนนะ
ๆทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยจองสีแดงจองสีแดง
อ๋อหมุน
โอเคพี่ไปฝั่งนู้นละพี่กูสีเหลืองละมากูรักพ่อ ได้แล้ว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 
ได้แล้วได้แล้ว
ไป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 
มองลง
ไป
ให้มันหยุดหยุดไปดิเฮีย โอ้ย
คนแก่คนนี้ก็รีบเหลือเกิน
การกระจัดเหรอ
โอ้ยเรื่องลากกูลงด้วยทำ
ก็โดดไปด้านหลังเลยปะ
ไอ้เหี้ยเส้นทางที่ทางมีใครสักคนไหม
เฮ้ย
เอ้ยเลย
โอ้ยพี่แสบคอมากเลยตอนนี้
โอเค
รีบเหรอโอ้ยเหี้ยมันต้องรีบจริงด้วย ไปอ่านล่างไหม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 
บุกโดดไปเร็วดึงให้อยู่
อือ
สุดยอดเลยทุกคนสุดยอดเลยครับน้องๆเราจะแน่นแฟนขึ้นใช่ไหมทุกคน
ดึง โอ้ย หยุด เล่นเกินมันเล่น
ทำไมมันเดินติดกันแล้ววะ อุ้ย
เต้
เออ
อุ้ย
ไปไปไปถลายไปถลายไป สู้สู้สู้
เราจะขึ้น
ได้เหรอ
สู้
ยังไง
ได้วะ
สู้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 
ขึ้นที่ก่อนขึ้นแล้ว
เทคนิคเทคนิคเทคนิคเฮ้ยเทคนิคไอ้เหี้ย
สู้สู้ สู้สู้
อุ้ย
เทคนิคแบงบีวิ่งวนไอ้เหี้ย
โคตรเจ๋ง
เทคนิคอะไรนะเทคนิคแบงวีนู่น พูดดู โอ้ยพี่ปวดหัวแล้วอ่ะอันนี้ถ้าเกิดตัดเป็นสอง part ก็เผื่อใครไม่รู้นะอันนี้เราเล่นแบบไม่หยุดเลย
รู้สึก
โอ้พอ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 
ถึงแล้วเหรอไหนถึงแล้วเหรอ
ทิป
นี่ไงถึงกลางแล้ว
ไหนธงไหนธง ไหนธงไหนธง ไหนธงอ่ะ
ไม่มีก็ถึงแล้วถือว่าถึงแล้วถือว่าถึงแล้วพี่ถือว่า
ไม่
ใช่เหรออันนี้ถือว่าถึงแล้วเหรอ
ธง
ถึงแล้วพี่เชื่อกูดิวะ
ความเห็นธงซ้ายบนไว้เนี่ย
อ๋ออันนั้นเหรอ
ใช่ถึงตรงกลางแล้ว
นี่ไมเกรนขึ้นกว่าของจริงเลยนะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ